ครับก็วันนี้พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรี แล้วก็สหกรณ์ทุกสหกรณ์นะครับ สหกรณ์การเกษตรเมืองจันทบุรี แล้วก็ทุกสหกรณ์ในจันทบุรี แล้วก็พี่น้องชาวจันท์นะครับ ได้ ร่วมบริจาคเงินกันนะครับได้มา130,000เกือบ140,000นะครับ ก็ได้ซื้อมังคุดกิโลละ10 บาทนะครับ เพื่อที่ไปให้มอบให้กับทหาร ที่อยู่ชายแดนนะครับกัมพูชาไทยกัมพูชานะครับ ซึ่งเรามี ข้อพิพาทกันอยู่แล้วกันนะครับ ก็ไปให้กำลังใจนะครับ ไปที่กองทัพภาคที่2นะครับค่ายสุรนารีนะครับ วันนี้เราจะออกเดินทางนะครับ9 โมงแล้วก็มีพี่น้องสหกรณ์ผู้จัดการสหกรณ์สมาชิกสหกรณ์นะครับ มีท่านพาณิชย์นะครับ มี ตัวแทนทางมทบ19นะครับ มารับมังคุดนะครับ ก็เดินทางไปยังค่ายสุรนารีนะครับ ไปถึงก็ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ แล้วก็ยังไปที่หาดเล็กนะครับ ไปที่หาดเล็กอีก1 ตันแล้วครับ แล้วก็ไปของค่ายตักสินอีก1 ตันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านธนบลกิจการนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้นำรถมาบรรทุกไป1 ตันออกไปแล้วนะครับ ออกไปล่วงหน้าแล้วนะครับ รถคันใหญ่ แล้วเดี๋ยวจะมีคาราวานของพี่น้องชาวสหกรณ์นะครับ ชาวจันทร์นะครับที่มีน้ำใจนะครับเป็นห่วงพี่น้องทหารที่อยู่ชายแดนนะครับ ที่ดูแลปกป้องพวกเราชาวไทยนะครับ ก็ส่งกำลังใจโดยการนำมังคุดวันนี้ทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยประมาณ 20 ตันประมาณ 20 ตัน ทั้งเราซื้อด้วยทั้งพี่น้องสหกรณ์ชาวสวนบริจาคด้วยนะสหกรณ์บริจาคด้วยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวจันท์เป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ประมาณสัก3 โมงมังคุด นะครับ 20 ตันจะถึงมือทหารกล้าทุกนายครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ ขอขอบคุณนะครับประชาชนนะครับใน ประเทศไทยนะครับที่ ให้ความกรุณาทหารนะครับ ในส่วนของเรื่องความเป็นอยู่ในพื้นที่ครับ ก็ทางกองทัพบกหรือหน่วยทางกองทัพเนี่ยได้ดูแลดีอยู่แล้วนะครับ ก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับ ในส่วนของ ทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับ ก็มีขวัญและกำลังใจที่ดีนะครับ ก็ยังฝากขอบคุณมาทางพี่น้องประชาชนชาวไทยครับที่ส่งกำลังใจให้มาโดยตลอดนะครับ ขอบพระคุณมากครับ